สอง
โอ้โหว่าแล้วโอ้โหเข้าฝันเลย
ช่วงฝันฝันว่า
ผมฝันว่าโดนปีศาจมดกัดโคตรเยอะอะ
ปีศาจมด
อืมตอนแรกฝันว่าโอ้โหเยอะ
ฝันว่าอะไรวะ
ผมฝันว่าผมสู้ใครวะ
สู้ใคร
ต่อยใครอยู่ก็ไม่รู้ แล้วก็พี่ก็อยู่แต่อยู่กับทุกคนนั่ง ต่อยไปต่อยกันมา หมดก็มาลุมกัดโคตรเยอะ
โดนปีโดนปีศาจมดรุมกัด
จริงๆพูดจริงเลย โคตรเยอะ
ปีศาจหมดลุงกัน